สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SD_GaMer วันนี้ก็อยู่ผมโซดีม กลับมาพบกับ part ที่2กันแล้วกับ Yume Nikki ความฝันของนิกกินะครับ เรามาโหลด save กันเลยนะครับ part ที่แล้วผมเล่นไว้มั่วมากไม่ได้อ่านอะไรเลย วิธีการเล่น มา หันแล้วกลับมาแล้วก็ ลงจากเก้าอี้ ดูวีต้าแล้วไปนอนซะ มาครับ cast เกม เปิดประตูไป ประตูไหนดี ประตูไหนดี อะไรมีช่องข้างล่างเข้าไม่ได้เข้าทางนี้แล้วกัน อะไรนะ โอ้โห150 7764เลขที่ออก เลข5เลข12เฮ้ยในโรงแรม อะไรอะ8 8 8 8 8 8เฮ้ยอะไร ยืนหวังประตูอีกเอา มา เข้าซ่องเข้าซ่อง ช่องแคบช่องแคบ สาวพาหลอนมากแต่ยังไม่มีอะไรโผล่มาเลยเนี่ย เดี๋ยวดู ไอ้ ประตูว่างแล้วเปิดไป สำรวจโลกกว้าง ทำไมมันคุ้นๆ ไอ้ตัวเลขหายไปไหนอะ เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ มันคืออะไรอะ ไอ้มีตู้ด้วย ไอ้ตีเข้าตู้ตีเข้าตู้ ไม่ใช่เอาอันนี้สักหน่อย มา มันต้องมีสักตู้เปิดได้ มันต้องมีอะไรสักตู้ อ่ะเปิดไปเลย มันต้องมีอะไรแน่ๆ อ้าวไม่มีอะไรเลย ผิดคาดครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ ใครเมนไหลมาแล้วอ้าว กระโดดเข้าปาก เฮ้ยผีหลอก เฮ้ยจะเดินตามมันทำไม เฮ้ย ฮึ เข้าห้องแดงแล้วอ้าวตันอีกแล้ว ตายแล้วโดนผีจับได้ มาครับอ่านแผนผังวิธีการเล่นนะ ห้องของเราเข้าที่นอนแล้วก็เข้ามาความขวัญ แล้วก็ตื่น กดเลข9อะไรเนี่ยวิธีเล่นวิธีขวัญเช็คตัวละครเพื่อ รับ เอฟเฟกต์ใหม่กด Enter อะไรอ่ะเปิดใช้เอฟเฟกต์เพื่อ รับ ability จากเมนู แล้วก็ทิ้งเอฟเฟกต์ที่ห้องประตูกด5อ่ะตื่น ตื่นเลยอ่ะ อ๋อให้งงตั้งนานเพทีกลับมาแล้ว เปิดไม่ได้ มาที่ระเบียง เข้าไปไป นะครับเรามาฝันอีกรอบหนึ่งนะครับ 3 2 1 0 ปึ้งกลายเป็นโก้ขันออกไปที่ระเบียงเหมือนเดิมนะครับ อ๋อไอ้ part ที่แล้ว ที่มันติดตรงนั้นมันตื่นได้ไหนเราก็ไม่ได้อ่านก่อน ขอโทษครับท่านผู้ชมเพิ่งเคยเล่นครั้งแรก นะครับไปเลยครับ โอ้โห หิมะตกเลยครับ หิมะตกเมืองไทยไม่ใช่ฮะ ขาวโพลนไปทั้งหน้าจอ มันจะมีอะไรรอผมอยู่ข้างหน้าครับ ไม่มีอะไรบอกเลย เฮ้ยประตู ประตู อ้าวกลับมาห้องเดิมเลย มาครับประตูแดง โอ้โหห้องนี้ก็ดำ ปิดดี มองทะลุข้างล่างได้เดินผ่านได้ มืดตึบ เดินไปไหนเนี่ย มา กลับไปที่ห้องประตูใหม่อีกรอบนึงครับ โอ้โห เป็นบล็อกครับนึกว่าเล่นเตอร์ติสเจอฮะ อะไรนั่นกิจกรรมฝาพื้นเนี่ย ไปตามกิจกรรมฝาพื้นครับเฮ้ยอะไรอ่ะห้องน้ำชาย เปิดมาเจอเบ๋ เฮ้ยเข้าได้ โอ้โหสบายตูด โอ้โห โอ้โล่ง <laughs> จะพาเดินไปไหน เฮ้ย เฮ้ยเตียง มาขึ้นเตียงกัน นอน มีอะไรเกิดขึ้นครับ นอนแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเดินต่อครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเดินต่อครับเป็นแค่ฉากครับ มันจะพาเราไปไหนเนี่ย กดจนเมื่อยแล้วนะ เฮ้ย โอ้โหเป็นรูปหน้าเลย มันจะพาเราไปไหนกันนั้นโปรดติดตามต่อไปเรื่อยๆนะครับ มันเดินเป็นตัวมันแล้วเนี่ย
ไปเร็วกว่าตัว
นะ อ้าว ดีเป็นเดอะดาร์กอะ เฮ้ยอะไรอะ ประตู เดินกับประตูครับ นะครับไปที่ประตู ลองประตูนี้มั้งนี่ยังไม่ได้เคยเข้าเลย มา ป่า เจอกับกิจกรรมฝ่าพื้นอีกแล้ว และคราวนี้รู้สึกมันจะพัฒนามากกว่าเดิม ซึ่งมีสีสันสวยสดงดงามเหมือนใช้คอลีระบายไว้ ตะกี้เดินเลยมันมาแล้ว แล้วมันมาโผล่ตรงนี้ได้อย่างไร มา ใครก็ชอบปลูกต้นมัดไว้ตรงนี้เนี่ย เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เจอประตูอีกแล้ว อีเกียจเข้าประตูเพราะเพิ่งเข้ามา ก็ยังขอเดินต่อไป ข้างหน้า ซึ่งมันเหมือนเดิมเหลือเกินมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไปเลยสักอาทิตย์เดียว ลงล่างบ้างแล้วกันอาจจะ มันจะมีอะไรรออยู่ข้างหน้า เดินจับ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 ไปเรื่อยๆ แล้วไอ้ตัวนี้มันอ้วกอะไรออกมาอ้าวอุ้ยเมา เมาแล้ว ไม่น่าไปยุ่งกับมันเลยมันอ้วกเมาอยู่คนเดียวแล้วไปยุ่งกับมันทำไมนะ ลองคุยกับตัวนี้บ้าง อ้าวไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลย ลองไปตามมือมันบ้างเผื่อจะเจออะไรดูซิมันนำเราไป ตลอดตลอดตั้งแต่เข้าห้องนี้มาเลย
ฮะ
แล้วไอ้นี่มันก็ขึ้นหัวอยู่เรื่อยๆ ไปทักทายเจ้าอ้วกเขียวก่อนดีกว่าเฮือโอ้โหลวงมันสองสี เมาเข้าไปใหญ่แล้ว
ไม่หาย
เอ้ยอุ้ยติดติดติด
ไม่หาย ยังไม่หายสักที แล้วมันก็เขียวด้วย ทำไมมันเป็นสีเขียวขนาดนี้
แล้วนี่คุณเป็นใครนะ มายุ่งกับผมได้ไงเนี่ยฮะ ไป โอ้ยเลย ถ้าไม่มีอะไรผมจะเลิกเล่นแล้วนะ อย่าว่าผมไม่เตือน ผมเล่นนานแล้วนะ อยากจะไม่ไหวแล้ว และไอ้สองตัวบนหัวนี่มันคืออะไรเนี่ย ลองกดดูที่มีอะไรฮะ Effect Introduction วิธีเล่น ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยสักอย่างเดียว เดี๋ยวตัดเอาไปทำ double A หมดเลยเนี่ย เยอะแยะไปหมดเนี่ย พอตื่นไป save ได้แล้วครับ อ้าวตื่น เจ็บจุงเบย โอ้โห เฮ้ยลุกขึ้นจากเตียงแล้วทำไมฝันมันช่าง โหดร้ายได้อย่างนี้ นะครับ save นะครับ save ทับไปเลยนะครับ ชะตากรรมของ เด็กน้อยนิกกิผู้นี้จะเป็นเช่นไร โปรดติดตามใน part ต่อไป และจะมีคลิปอะไรต่อไปนั้นเจอกันต่อคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
นะเจ๊